สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sissie Gypsy นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกันยายนปี 2565 ค่ะ การทำนายนะจะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ในช่อง Sissie Gypsy เนี่ยนะคะ เกดก็จะใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการดูการโคจรของดวงดาว แล้วก็เสริมเข้าไปด้วยไพ่ยิปซีเพื่อความลึกมากขึ้นของคำทำนายค่ะ เพื่อนๆสามารถดูตามลัคนาของตัวเองได้เลยนะ หรือว่าถ้าใครไม่ทราบว่าตัวเองลัคนาอะไรนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะที่ Facebook เพจ Sissie Gypsy ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เดี๋ยวเกดจะดูให้ว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นลัคนาอะไรนะ หรือว่าใครอยากจะดูดวงเป็นรายบุคคลนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Page Sissie Gypsy ด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าฟังแล้วชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนี่ย ก็กดติดตามช่อง Sissie Gypsy ไว้เลย เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปหน้าค่ะในเดือนกันยายนนี้นะ ดาวประจำตัวของชาวพิจิกนะคะ เป็นดาวอังคารนะ ในเดือนนี้เนี่ยดาวอังคารโคจรอยู่ในภพของคู่ครอง คนรักหุ้นส่วน มันก็อาจจะทำให้คุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของคู่ครองมากสักหน่อยนะ แต่ว่าดวงดาวเนี่ยได้มาตรฐานที่ไม่มั่นคงนะคะ มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเปราะบาง แล้วก็หวั่นไหวง่ายในเรื่องของความรัก แล้วก็ความสัมพันธ์นะ ดาวพฤหัสนะคะ ที่เป็นดาวของเรื่องการเงินของคุณเนี่ย ตอนนี้โคจรได้มาตรฐานที่ดีมากเลย มีความมั่นคง เพียงแต่ว่าช่วงนี้ค่ะ ดาวพฤหัสมีการเดินถอยหลัง มันก็ต้องระวังในเรื่องของความล่าช้าในการได้รับเงินนะคะ ฉะนั้นคุณต้องวางแผนนะ ในเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีมากขึ้น ในเรื่องของการทำงานนะ ดาวการงานของคุณเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยดาวอาทิตย์ลอยเด่นเป็นเกษตรมีความมั่นคงอยู่ที่บ้านของตัวเองค่ะ แล้วก็มีดาวศุกร์ที่มาจากดาวหุ้นส่วน แล้วก็ในมุมของเรื่องลึกลับหรือว่าเรื่องเบื้องหลังเนี่ยโคจรเข้ามาพร้อมกับดาวพุธด้วยที่เดินถอยหลังมาอยู่ร่วมกันนะคะทำให้เดือนนี้เนี่ยเดือนการงานของคุณมีดาวมาอยู่ร่วมกันถึง 3 ดวงนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน มีโชคลาภจากหุ้นส่วน หรือว่ามีการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการทำงานออนไลน์หรือการต่างประเทศก็มีความโดดเด่นมากนะคะ การที่ดาวพุธเดินเข้ามาเนี่ยเป็นการเดินถอยหลังนะ ดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของโชคลาภของคุณ เดือนนี้ก็อาจจะได้รับโชคลาภอะไรช้าหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยเดือนนี้คุณก็อาจจะได้ช้าหน่อย ไม่เร็วเท่าใจต้องการ แต่โอกาสที่จะได้เนี่ยก็ต้องรอสักนิดค่ะ แล้วโอกาสนั้นก็จะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมว่าไพ่ยิปซีเนี่ยจะมีรายละเอียดอะไร สำหรับเดือนนี้นะคะ 7 ถ้วย ราชาถือเหรียญ The Hierophant 9 ดาบ 4 ไม้เท้า 10 ดาบ The Empress 6 ดาบ ราชาถือถ้วย 5 ไม้เท้า The World 8 ไม้เท้าสำหรับชาวพิจิกนะคะ เดือนนี้ภาพรวมก็มีความเหนื่อยในเรื่องของการทำงานเนาะแล้วก็มีความกังวลใจในเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความลังเลไม่สามารถที่จะเลือกว่าอะไรดีที่สุดสำหรับตัวคุณ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความกังวลนะ เดือนนี้คุณมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะ ครอบครัวคุณอาจจะมีการตั้งความหวังของคุณนะสูง โดยที่คุณยังอยู่ในจุดที่เรียกว่ากำลังพยายามที่จะเดินไปให้ถึงจุดจุดนั้นซึ่งก่อนหน้านี้คุณก็รู้สึกว่าคุณใช้ชีวิตค่อนข้างมีความสุขกับตัวเองมากกว่านี้ แต่ในเดือนนี้เนี่ยเหมือนคนที่อยู่รอบๆตัวคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะต้องดีมากกว่านี้ มีมากกว่านี้ หรือประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ซึ่งก็ทำให้คุณเครียดมากขึ้นนะคะ จะต้องรอเวลาแหละก่อนที่ทุกอย่างมันจะลงตัวนะ คือตอนนี้คุณอาจจะต้องฝ่ามรสุมเพื่อที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายที่คุณหวังไว้หรือครอบครัวหวังไว้ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องรอคอยระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะลงตัวมากขึ้น ในเรื่องงานของคุณในเดือนนี้เนี่ยมีทิศทางที่ดีนะ เป็นการต่อยอดจากสิ่งที่มันเคยเริ่มมาแล้ว แล้วก็กำลังจะทำให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจอะกลัวกังวลเกี่ยวกับเรื่องอนาคตตัวเองนะคะ ว่ามันจะโอเคไหม ความรักความสัมพันธ์จะโอเคไหม คนที่คบอยู่จะใช่คนที่เป็นคนสุดท้ายของคุณไหมนะคะ คิดมากไปก็เท่านั้นนะ ยังไงเดือนนี้เนี่ยคุณทำงานดีกว่านะคะ ความรักดีๆก็มีอยู่แล้วนะ เดือนนี้ให้คุณโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานนะ เพราะว่าเป็นช่วงที่น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับงานได้รับเงินดีๆนะ ฉะนั้นเป็นช่วงที่ต้องทำให้เต็มที่ การเงินของชาวพิจิกนะคะ ดูเป็นช่วงที่มีปัญหาน้อยที่สุดเลยนะ มีความมั่นคงแล้วก็รู้สึกสบายๆมากขึ้น ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามีเงินเข้ามาช้าบ้าง แต่ก็เข้ามาเรื่อยๆนะ สิ่งที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากเลย ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณทำงานมากนะ โอกาสที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานหรือว่าการเงินมีเยอะมากๆ ยิ่งคุณทำมาก คุณก็ยิ่งได้มากนะคะสิ่งที่อาจจะต้องระวังก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคู่ค้ หรือว่าคนที่จะเป็นลูกค้าของคุณเนี่ยส่งเงินมาให้ช้าหรือว่าจ่ายเงินล่าช้านะคะฉะนั้นเกดก็จะแนะนำให้คุณกลั่นกรองลูกค้าคุณคนไหนที่มีวี่แววว่าจะจ่ายเงินช้าหรือว่าจ่ายเงินล่าช้าคุณอาจจะให้เขามีการชำระเงินมาก่อนล่วงหน้าหรือว่ามัดจำมาก่อนล่วงหน้าเพื่อที่คุณจะได้ทำงานนั้นและได้รับเงินในอนาคตแน่นอนไม่อย่างนั้นเนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยแต่ว่าไม่ได้รับเงินหรือว่าทำงานฟรีนะคุณมีความเสี่ยงในเรื่องนี้ด้วยฉะนั้นก็แนะนำให้จัดการบริหารลูกค้าและในเรื่องรายได้ให้ดีมากๆนะคะก็จะต้องคอยระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยงานนะคะในเดือนนี้เนี่ยมีความมั่นคงดีนะสิ่งที่ทำให้ชาวพิจิกประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะเป็นเพราะว่าคุณทำทุกอย่างที่มันเข้ามาเลยคุณพยายามดิ้นรนเพื่อที่จะคว้าสิ่งที่อยู่ที่สูงที่สุดแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จนะคะช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องทำงานกับผู้อื่นแต่มันไม่ได้การทำงานร่วมกันอย่างสนับสนุนกันนะคะบางครั้งมันก็ต้องดิ้นรนไขว่คว้าเอาชนะคะคานกันบ้างเพื่อที่จะทำให้บริษัทนั้นมีความก้าวหน้ามากขึ้นใครที่เป็นคนที่ไม่ชอบการแข่งขันเดือนนี้อาจจะต้องปรับตัวสักหน่อยเนาะเพื่อที่คุณจะได้ไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้นนะคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการต่อรองเจรจาหรือดีลงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศหรือมีโอกาสได้ไปทำงานร่วมกับผู้อื่นในต่างแดนนะคะก็มีทิศทางที่ดีนะที่จะประสบความสำเร็จจากการติดต่อและเจรจาอันนั้นนะคะใครที่ทำงานบริษัทนะคะอาจจะต้องมีการพูดกับคนหมู่มากนะหรือว่า present งานให้กับคนหลายๆฝ่ายฟังนะคะอาจจะต้องเตรียมตัวให้ดีนะเพราะว่าถ้าคุณพลาดเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่เป็นที่ยอมรับนะคะแต่ว่าถ้าเดือนนี้เนี่ยคุณสามารถไปถึงจุด present งานได้เป็นที่ประทับใจของหัวหน้างานนะคะคุณมีโอกาสนะที่จะได้รับการโปรโมทจากหัวหน้าตำแหน่งนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทนะให้เป็นในตำแหน่งที่สูงขึ้นสำหรับเจ้าของกิจการนะคะเดือนนี้ก็จะมีงานเข้ามามากขึ้นนะซึ่งคุณก็ต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นนะคะแต่ว่าไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าคุณมีความมั่นคงแน่ๆในสิ่งที่คุณกำลังจะทำวันนี้คุณอาจจะต้องทำงานหนักเพื่อกิจการที่มันเติบโตและต่อยอดไปในมากกว่าที่มันเคยเป็นณปัจจุบันนะคะโดยรวมแล้วทุกสิ่งมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะถึงแม้ว่าตัวงานจะมากนะแล้วก็ คุณจะมีความกังวลใจอะไรบางอย่างแต่โดยพื้นฐานแล้วอ่ะคุณก็ตั้งรับมันได้ดีมากเลยถึงแม้ว่างานจะหนักถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างคุณก็อยู่ในจุดที่ตั้งรับมันด้วยความสงบมากขึ้นก็จะสามารถทำให้มันฝ่าฟันแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เป็นอย่างดีนะคะในเรื่องของความรักนะคะคนมีคู่นะมันไม่ใช่ความรักที่ไม่ดีนะมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณมีความกังวลใจหรือลังเลใจในเรื่องของความรักนะคะแต่คนรักของคุณเนี่ยช่วงนี้คือเขาดีมากเลยนะเขาส่งเสริมสนับสนุนคุณถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์แต่คนรักของคุณเนี่ยเขา support ในเรื่องของการทำงานเรื่องของงานบ้านถึงแม้ว่าคุณออกไปทำงานหนักแค่ไหนคุณกลับมาเนี่ยคุณก็จะสามารถอยู่พักพิงกับคนรักของคุณได้อย่างสบายใจนะคะเขาเข้าใจคุณแหละว่าเดือนนี้คุณมีงานเยอะคุณมีเวลาให้น้อยเขาก็สามารถรับในเรื่องแบบนี้ได้นะเพราะว่าเขาเข้าใจนะว่าเดือนนี้คุณต้องทำงานหนักแต่ว่าเขาก็ support ทั้งเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ในเรื่องของการดูแลคุณได้อย่างเต็มที่นะคะฉะนั้นคือเดือนนี้คุณก็อย่ากังวลอะไรไปมากเลยนะเพราะว่าคนรักของคุณเขายังเชื่อมั่นในตัวคุณอยู่มากๆเลยนะคะซึ่งความอ่อนโยนแล้วก็การดูแลของเขามันก็จะสร้างให้คุณรู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็จะลงตัวได้มากขึ้นหลังจากนี้นะคะสำหรับคนโสดนะก็จะมีโอกาสได้พบผู้ครองคนรักนะจากการทำงานนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกันก็ได้นะแม้กระทั่งจะเป็นคู่ค้าคุณก็มีโอกาสที่จะได้รู้จักกับคนใหม่ๆมีลูกค้าเข้ามาสนับสนุนคุณแล้วก็อาจจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์จนเป็นได้มากกว่าคู่ค้าอีกนะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาหาคุณในเดือนนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าหลงไหลมากอยู่ทีเดียวก็ทำใจให้สบายๆนะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าการที่จะหลงรักใครมากเกินไปจะทำให้คุณมีโอกาสเสียใจได้นะค่อยๆดูกันไปค่ะกว่าที่จะลงตัวเนี่ยมันต้องใช้เวลาก็อยากจะให้ชาวพิจิกนะคะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จหรือว่าไปในเป้าหมายที่คุณวางไว้อะมันมีอยู่แล้วฉะนั้นตั้งใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดเกดก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยหรือว่าถ้าอยากเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็กดติดตามช่อง Sissie Gypsy ไว้ด้วยเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะ